ที่ศูนย์ประชุมมณฑาทิพย์ฮอลล์บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนหรือ NT ได้มีการจัดสัมมนาการขับเคลื่อนเทคโนโลยีเพื่อสุขภาพ และความปลอดภัยของประชาชนในยุคดิจิทัล โดยมีนายสุรศักดิ์อักษรกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานเปิดงาน โดยมีหน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้าร่วมสัมมนาในครั้งนี้ นายกุลวัฒน์ฟองชัยโทรคมนาคมจังหวัดอุดรธานีกล่าวว่า การจัดสัมมนาในครั้งนี้นะครับจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้นำนวัตกรรมและเทคโนโลยีในยุคปัจจุบัน ไปพัฒนาระบบสารสนเทศให้มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น เพื่อยกระดับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ให้สามารถดูแลพี่น้องประชาชน ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ส่งเสริมนโยบายการพัฒนาเมืองอัจฉริยะ หรือที่เรียกว่า Smart City เพื่อสนับสนุนให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้เสริมสร้างภาพลักษณ์และศักยภาพในการให้บริการประชาชนในพื้นที่ได้อย่างเหมาะสมเกิดประโยชน์สูงสุด ซึ่งภายในงานนะครับก็มีการสาธิตวิธีการโอนย้ายข้อมูลขึ้นสู่ระบบคลาวด์กลาง ระบบรักษาความปลอดภัย CCTV และระบบขอความช่วยเหลือฉุกเฉิน SOS นอกจากนี้ยังมีการถามตอบเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์และการบริการ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นแก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมากยิ่งขึ้น รวมทั้งนี้ก็มีการมอบสิทธิพิเศษสำหรับผู้เข้าร่วมสัมมนาในครั้งนี้ด้วยครับ
คนรุ่นใหม่นะคะ เราคนรุ่นนะคะเรียนเชิญด้านหน้าได้เลยค่ะ เวลาเราถ่ายรูปจะได้สวยๆ
ครับถัดไปนะครับก็จะเป็นบริษัท King Intelligent Technology จำกัดนะครับ แล้วก็ถัดจาก King บริการ SOS นะครับหรือว่าบริการอื่นนะครับ ผมก็จะอยู่บริเวณข้างๆของบริษัท King นะครับ สวยมากนะครับน่ารักมากนะครับผมที่เปิดตัวของเรา
เรามีโชว์ไหมอะเรามีโชว์ไหม
ด้วยเสียงตามสายอัจฉริยะหรือ Smart Voice นั่นเอง และนะครับมีวันนี้นะครับเราก็จะมีนะครับผมเป็นการบรรยายในหัวข้อระบบการให้ความช่วยเหลือด้านสุขภาพแบบครบวงจรบริการ Smart Healthcare
ก็จะมีวีดิทัศน์เนาะวิธีใช้งาน